จิตตสมาธิปธานสังขาร ห้าร้อยยี่สิบห้า ก็ภิกษุเจริญอิทธิบาท อันประกอบด้วยจิตตสมาธิปธานสังขารเป็นอย่างไร ภิกษุในศาสนานี้ เจริญฌานอันเป็นโลกุตระ อันเป็นเครื่องออกไปจากโลก นำไปสู่นิพพาน เพื่อประหารทิฏฐิ เพื่อบรรลุปฐมภูมิ สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน มีวิตก มีวิจาร มีปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวก เป็นทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญาอยู่ในสมัยใด ในสมัยนั้น ย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยจิตตสมาธิปธานสังขาร ห้าร้อยยี่สิบหก ในคำเหล่านั้นจิตเป็นไฉน จิต มโน มานัส ละถึง มโนวิญญาณธาตุที่สมกันอันใด นี้เรียกว่า จิต สมาธิเป็นไฉน ความตั้งอยู่แห่งจิต ละถึง สัมมาสมาธิ สมาธิสัมโพชฌงค์อันเป็นองค์แห่งมรรค นับเนื่องในมรรคอันใด นี้เรียกว่าสมาธิ ปธานสังขารเป็นไฉน การปรารภความเพียรทางใจ ละถึง สัมมาวายามะ วิริยะสัมโพชฌงค์อันเป็นองค์แห่งมรรค นับเนื่องในมรรคอันใด นี้เรียกว่า ปธานสังขาร ภิกษุเป็นผู้เข้าไปถึงแล้ว ละถึง ประกอบแล้วด้วยจิต สมาธิและปธานสังขารดังกล่าวมานี้ ด้วยเหตุนั้นจึงเรียกว่า ประกอบด้วยจิตตสมาธิปธานสังขาร ด้วยประการฉะนี้ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คำว่า อิทธิได้แก่ ความสำเร็จ ความสำเร็จด้วยดี การสำเร็จ การสำเร็จด้วยดี ความได้ ความได้อีก ความถึง ความถึงด้วยดี ความถูกต้อง ความกระทำให้แจ้ง ความเข้าถึงซึ่งธรรมเหล่านั้น คำว่าอิทธิบาทได้แก่ ผัสสะละถึง ปคาหะ อวิกเขปะ ของบุคคลผู้บรรลุธรรมเหล่านั้น คำว่าเจริญอิทธิบาทได้แก่ ย่อมเสพ เจริญทำให้มาก ซึ่งธรรมเหล่านั้น ด้วยเหตุนั้นจึงเรียกว่า เจริญอิทธิบาท